อ๋อ อยู่นี่เอง โหร้านงามมากเลยนะเนี่ยไปสั่งไปสั่งเค้กดีกว่าหิวน้ำ
มาข้าวเจ้าได้เดือนละแสน
พี่ขาหนูสั่งเค้กลอดช่องกับสตรอเบอรี่หน่อยค่ะ
ได้ครับ
น้องเอมมี่อยู่ด้านท่านี่เด้อได้กินเค้กลอดช่องงามสวยงาม แบบตอนนี้เราเค้กสวยมากน่ากินแบบน่ากินจุกจุก
อะไรนี่อะไรนี่ใครนี่
อ่ะ เอมมี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ป๊าด เดี๋ยวไอ้ดอนอันคนดังเมียเรามากินเค้กบานี่
เมนค่ะ
สั่งอะไรคะลูก
เค้กลอดช่องกับสตรอเบอรี่
รอดอะไรนะ
ลอดซ่อง
โอ้พูดกล้ากินเลยชื่อรอดซ่องพะนะรอดช่องค่ะ
อะลอดซ่องค่ะ
ช่อง
ช่อง
เออ จะมารอดซ่องอย่างเออกระแต่งตัวขึ้นรอดซ่องอีเลยล่ะ
กับ
อืม
กับวิสตรอเบอรี่แบบ
วันนี้หนูสั่งอะไรบ้างลูกสตรอเบอรี่เหรอคะ
ครีม สตอ สตอสตรอเบอรี่ครีมชีสกับ
นี่
อ่าเค้กลอดช่องค่ะ
รอซอง แล้วก็น้ำอะไรลูก
น้ำชาเขียวสองแก้ว
อ่ะหนูดูซิมดูซิมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็บอกพี่ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
ตอนเดี๋ยวเราค่อยพูดทีเดียวค่ะ
บุ้ย ฮึบ
ไม่อร่อยค่ะพูด
ว้า เป็นไงบ้างคะ
หวาน เอาเข้มข้น
แล้วเค้กเราชิมยัง
ขอลองชิม
อันนี้ข้างบนเนี่ยเป็นอันนี้นะ อ่า เป็นขนมไทยไม่ใช่รสช่องลูกรสช่องอยู่ข้างใน
ลอดซ่อง
เออฮึบจกจกหลายๆจกไปเรื่อยๆไม่มีขนมปังน้ำ อืม งึบ แล้วมันเฮียเออ เอาท่องเกี่ยวท่องหยอดน้ำนี่ อันนี้ทองเกี่ยวทองหยอดจิ๋วแล้วนี่ จะเพิ่มความหวานความหอมหนูลองบีบนิดนึงก็ได้หนูจะรู้อร่อยไม่อร่อยฮึบ เอาบีบแค่นั้นก่อนพอก่อนเผื่อบางคนเขาไม่ชอบหวาน เออเสียบของก่อน โจกลงไปเลือกลูกโจกลงไปเลือก บ่แม่ ไม่ได้จกไม่ได้ อันนี้ เบิ้งนี่เฮงสีนี่เวลากินเนี่ย เอาลงปังกับน้ำ นี่ เป็นแบบนี้ เอออ้าวเข้าปากมานี่ ถ้ามีขนมปังด้วย เป็นไงบ้างคะรู้สึกเอาตาย กินแล้วตายเหรอ
อร่อยมา
เอ
ก
อ เป็นไงบ้าง
เค้กดูหวาน มีน้ำตาลลอดน้ำตาลสวยงาม
อืม
ไข่ตุ๋นเอ้ยไข่อะไร
เอาเต็มสิบหนูให้เท่าไหร่นี่
มันคือไข่จิ๋วมั้งคะ
ไม่เต็มสิบนี่เค้กเราช่องได้ให้เท่าไหร่
เต็มร้อยไปเลยค่ะ
เออ เอาทีเนี้ย เปลี่ยนอันซิมบันนี่ ป๊าดคนดังไม่เดี๋ยวมาซิมหันหน้าเค้กไปหาลูกเดี๋ยวหันนี้หาลูกเออหนูจกเลย
มาลองซิมค่ะเค้กใส่
ซิมค่ะอันนี้มาใหม่แล้วนี่ อันนี้หนูได้กินกับเพื่อนด้วยนี่
เอาเหรอคะ
เอาจกลงไปวันนี้น่ะให้มันติดสตรอเบอรี่น้ำเด้อ
สูด เอาไปเลย
จับดีๆเออ ฮึบ
อือหือ
คืนหรือยังคะสตรอเบอรี่เท่าไหร่
เต็มพันค่ะ
ชาเขียวเท่าไหร่
สิบล้านค่ะ
โอ้เอาวันนี้เชิญชวนลูกค้ามาถ้าเขาอยู่อุดรธานีมาตรงไหนซอยไหน
ซอยจินอุดรธานีค่ะหน้าปากซอยเลยมีร้านสีขาวๆงามๆแบบร้านหรูๆไปเลยค่ะ